พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงสดับพระธรรมเทศนามหาชาติกันธนกัน วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังพระอุโบสถวัดเทพศิรินทราวาสทรงสดับพระธรรมเทศนามหาชาติกันธนกันซึ่งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสหนึ่งทศวรรษที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จสู่สวรรคาลัยโดยธนกันเป็นกันที่พระเวสสันดรบริจาคทานสัตตสดกมหาทานคือการบริจาคทานเจ็ดสิ่งสิ่งละเจ็ดร้อยให้กับคนทั่วไปเช่นช้างเจ็ดร้อยเชือกทาสีเจ็ดร้อยคนซึ่งผู้ที่บูชากันนี้จะบริบูรณ์ด้วยแก้วแหวนเงินทองทาสทาสีและสัตว์สองเท้าสี่เท้าสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงก่อตั้งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิที่ผ่านมามูลนิธิได้ดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนที่ด้อยโอกาสทั่วประเทศด้วยการมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนปีละ สองพัน คนตลอด สามสิบหก ปีมอบทุนการศึกษาไปแล้วกว่า สองหมื่นเก้าพัน ทุน นอกจากนี้ยังสร้างประโยชน์ในการรักษาในเรื่องของทุนการศึกษา